พาไปเที่ยวที่จังหวัดตรังค่ะ ล่าสุดนะคะได้เปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์บนดินนะ นั่นก็คือที่อ่าวบุญคงและบ่อหินฟาร์มสเตย์ค่ะ พาคุณผู้ชมไปชมพระอาทิตย์ตกดินในยามเย็นท่ามกลางอากาศโรแมนติกนะ ไม่ใช่สิ ท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกนะคะ ก่อนที่จะนำมือนะคะไปแตะพระอาทิตย์ที่หาดเก็บตะวันก็ได้ด้วย ไปดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ พามาเยือนเส้นทางสวรรค์บนดินอ่าวบุญคงอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง บนเนื้อที่กว้างเกือบ ห้าร้อย ไร่แห่งนี้นะ พร้อมสัมผัสวิถีชีวิตยามเช้า ของพี่น้องชาวประมงที่กำลังออกเรือหาปลา หารายได้เลี้ยงดูครอบครัวแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะต้องล่องเรือไปที่เกาะหลอหลอนะคะ นี่คือชื่อเกาะนะ เพื่อลงไปเล่นน้ำใสๆท่ามกลางหาดทรายละเอียดแบบนี้ผ่านพื้นป่าชายเลน ไปจนถึงบ่อน้ำพุเค็มร้อนกลางทะเลค่ะ เพื่อทำสปาโคลนร้อนจากบ่อน้ำพุเค็มร้อน ก็จะมีน้ำพุเล็กๆ น้ำใสราวกระจกเลยนะ ผุดขึ้นกลางดินโคลนสีดำค่ะ ซึ่งเกิดจากรอยแยกของเปลือกโลก ตรงจุดนี้มีอุณหภูมิ สี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ เที่ยวจนเหนื่อยแล้วค่ะก็ต้องกลับมารับประทานอาหารทะเลจากครัวหน้าบ้านกันสักหน่อยนะ ซึ่งเป็นกระชังปลากระพงนะ มีปลาเก๋าด้วยนะ มีกุ้งหอยปูปลาที่ชาวประมงท้องถิ่นเนี่ย นำมานะคะ นี่ก่อนที่จะนำมาถูกปรุงด้วยเชฟฝีมือชุมชนนะ นี่จัดเรียงไว้บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วเริ่มต้นจากอาหารทะเลในจานที่อยู่ตรงหน้ากันก่อนเลย เรียกได้ว่าสดจริงๆนะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ส่วนรสชาตินั้นต้องอุทานเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าร้อยจังฮู้ร้อยอย่างแรงจริงๆเลยนะคะ มีทั้งปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะ มีแกงส้มปลากระพงใส่ต้นบอน ถ้าเป็นภาษาใต้เนี่ยต้นบอนเขาเรียกว่าอ้อดิบนะคุณผู้ชมนะ ถ้าภาษากลางก็เรียกว่าคูนก็ได้ ปรุงด้วยเครื่องแกงตำมือนะคะ โดยใช้พืชผักสมุนไพรสดใหม่นั่นเองค่ะ แล้วก็มีปลาเค็มกางมุ้งนะ จากกลุ่มแปรรูปอาหารทะเลค่ะ แล้วก็เอามาทอดร้อนๆในกระทะแบบนี้ พร้อมเสิร์ฟให้แก่นักท่องเที่ยว หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยการล่องเรือยามเย็นไปยังหาดเก็บตะวันกันสักหน่อยนี่เลย เพื่อไปชมดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า ระหว่างปลายแหลมเกาะลันตาในช่วงเวลาพลบค่ำนะคะ และหาดเก็บตะวันแห่งนี้ก็จะเกิดเป็นสันทรายขึ้นในช่วงน้ำทะเลลดต่ำลงในรอบวันนั่นเอง สังเกตนะคะ มีหาดทรายขาวเนียนนี่สวยงามมากๆเนาะถ่ายรูปแบบนี้เนี่ย เนื้อทรายก็ละเอียดด้วยดูแสงสิคะ สีเหลืองๆทองอร่ามแบบนี้นะ นี่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีปูลมวิ่งเล่นบนชายหาดด้วยนะคุณผู้ชม โดยใช้เวลาท่องเที่ยวจนจบทริปนี้นะ จบทริปเนี่ยเขาใช้เวลา หนึ่ง วันเท่านั้นค่ะ ท่ามกลางมาตรการคุมเข้มของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยต้องการที่จะค้างคืนอ่ะก็ที่นี่เนี่ยมีบริการฟาร์มสเตย์เหมือนกันก็คือที่บ่อหินฟาร์มสเตย์นี่แหละค่ะ มีสถานที่รองรับแขกผู้มาเยือนได้ สี่สิบ คนนั่นเองนะ ใครอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติได้แนบชิดแบบนี้ พระอาทิตย์ตกดินก็สวยขนาดนี้ อาหารก็อร่อยขนาดนี้ ก็ไปกันละกันได้นะคะ ที่อ่าวบุญคง และบ่อหินฟาร์มสเตย์ สวรรค์บนดินแห่งจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ